เดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวเดี๋ยวแค่รอโทรหาครูครับรอโทรหาครูแล้วคุยกับครู มันเป็นย้ายโรงเรียนใหม่ด้วย โรงเรียนกับคนจะใหญ่ไหม แต่ถึงกระไรนั้น ผมก็ออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างเลยนะครับ อย่างละครึ่งหมดทุกอย่างนะครับ ก็หลายแสนหลายล้านอยู่นะครับ เพราะอย่างเราพี่น้องเอาตามกันยื้ออะไรได้เพราะใดกัน เพราะว่ากันแบบ ขั้นเบ้าขั้นปะทุปะทะกัน เพื่อนก็บอกอยู่ว่าธรรมดาเพื่อนบอกเพื่อนบอกอยู่ว่าธรรมดาเพื่อนไหนมาไอ้วันศุกร์เสาร์ที่ไหนมา เพื่อนก็ว่าให้เขาเลื่อนใส่วันที่นี่มันก็มันก็บอกบ่ได้มันก็เลื่อนบ่ได้เนาะก็รู้อยู่แก่ใจว่างานอย่างสิมันเลื่อนบ่ได้ ทุกอย่างมันถือกำหนดแหม่ สิบสองมิถุนายนเนี่ยก็กำหนดเก้ามิถุนายนก็กำหนดล่วงหน้าเป็นเดือนแล้วนะจองกว่าจะสรุปกว่าจะโพสต์ได้ก็เป็นเดือนอยู่ เหตุผลที่เขาต้องเริ่มป่งเริ่มอย่างแต่ว่ากับ มันมันมันโอกาสดีๆเราเราก็อยากให้ลูกเรามาหาเรานั่นแหละเราก็ไม่ว่าอะไรหรอก โอกาสดีๆเพื่ออะไรสิว่าอยากให้ลูกเขามา เขาก็บ่เคยไปเพิ่นขอความร่วมมืออย่างมากเขาก็เห็นหมดทุกอย่างนั่นแหละ อืมขอความร่วมมืออะไรมาเราก็ทำไปทำให้หมดทุกอย่างเราก็ไม่เคยว่าจะไปว่าอะไรหรอก เพราะต่างคนต่างอยู่ต่างอาศัยกันแล้วกินอยู่ใครมันแล้ว ไม่ใช่ว่าจะไปรบกวนอะไรกันแต่ว่า ก็บอกดีๆก็เพิ่นนีลาขอความร่วมมือแน่เอามาได้บ่ปีละเทื่อได้บ่ อืม ทางพุ่นขอความร่วมมืออย่างทางพี่ก็ร่วมมือนำเด้อครับว่า อืม ก็บ่ได้ว่าเป่าบ่ม่วนมาอย่างแล้วเว้ากันดีๆนี่ล่ะเว้ากันเป็นกันนี่ล่ะเอาเว้ากันแต่กันดีๆว่า มันลาบ่ได้ตีมือเดียวหนึ่งมามันเกิดพอขอลาแปดเก้าสิบบ่ได้ตี บิดไปส่งเพิ่นก็ว่าลาไม่ได้ไม่ให้ลา ใหญ่ต้องใหญ่มือหาเอานะ มันใหญ่จะอย่างไรล่ะก็รู้อยู่ชีวิตศิลปินนักร้อง นี่เด้รถเบนซ์นี่
ครับ
ใครทำมาแล้วติ
กลับแล้ว มา แน่นอนเหมือนกัน
คุณโกกีเขาอยู่นี่
ใช่แล้วหมดแล้ว
โกกีเป็นกสิ
เราจะไปงาน
อยากได้รถเบนซ์ก็เลยบุ๊คนมาพ่นเอารถเบนซ์
ครับเราจะไปงานแล้วออกมาดูรถนิดนึงว่าเป็นอะไร ครับครับ
พี่โกอยู่นี่บอก
อ่า ครับผม
ว่าเอากินได้อยู่นี่ไปมันกลับไป